เฮ้ยใครอะ
ชุดนักศึกษามาเยอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ชื่ออะไรวะ นู่นไปอยู่นู่นแล้วอุ้ย นักศึกษา มันเป็นเสียงร้อง อย่างเงี้ยวะเอ้ยเอ้ยเอาแล้วครับนี่ครับเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ อุ้ย เฮ้ยเหมือนเสียงคน
Последняя их фраза была то, что провел ночь возле палатки.
ฉันได้รูปถ่ายอะไรวะ
Вот.
ได้เห็นตัวสักทีทุกคนนี่คือตัวที่เราเจอ สวัสดีครับผมเบิร์ดพาหลอนสองนะครับเพื่อนๆ ช่องที่สองของผมเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับคลิปไทย และคลิปต่างชาติมา battle กันครับเป็นสองคลิปรวมเป็นหนึ่งคลิปไทยและต่างชาติเราจะดูกันว่าทั้งต่างชาติและของไทยใครจะน่ากลัวกว่ากันครับวันนี้จะเป็นของชาติใดที่มา battle กับไทยถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันครับไป ทุกคนครับนี่คือโนอาเขาตั้งชื่อคลิปของเขาว่าบ้านผีหวงเพื่อใครจะไป search ดูนะสถานที่นี้เป็นหมู่บ้านร้างที่เคยมีนักศึกษาถูกลวงมา และนักศึกษาคนนั้นเฮี้ยนมากๆครับนี่สถานที่ที่ผมดูบ่อยจากเพจอื่นด้วยและเจอกันหนักมากมีนักศึกษาลวงมาฆ่าใช่ถูกต้องและเป็นข่าวดังด้วยไปดูกันครับ
รีบเดินดีกว่า
มีคนขอของโนอามานะ
วันนี้สภาพผมไม่เหมือนเดิมไม่ต้องตกใจนะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเมื่อกี้เหมือนมี student เหมือนมี student student อยู่ข้างใน เฮ้ยผมได้ยินเสียงผู้หญิง กูหลอนเปล่าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโหไม่
เฮ้ยผมได้ยินเสียงผู้หญิง
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง ผมเห็นแวบๆใช่เปล่าไม่รู้ว่ะขออนุญาตวีอาร์แต่ต้นคลิปเลยทุกคนขออนุญาตเถอะว่ะเดี๋ยวข้องใจ ช่วงที่เขาหันไปนะช่วงที่เขาหันไปทางนู้น ผมเห็นแวบๆ
มันมี student student อยู่ข้างใน เฮ้ยผมได้ยินเสียงผู้หญิง
ใช่ป่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมเห็นตรงเนี้ย ไม่น่าใช่อ่ะอ่ะ
กูหลอนเปล่าเนี่ย
เออ ผมว่าหลอน
เฮ้ยผมได้ยินเสียงผู้หญิง จริงๆ เฮ้ย
อ๋อเกียร์คีย์บอร์ดเจอพี่เจ๋งฟ้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะอะไรวิ่งมา
เฮ้ย เฮ้ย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 
วิ่งมาหาโนอาแล้ว กอไม้กอไม้ใช่ใช่ผมผมหลอนผมหลอน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผีหรือคนวะใครอะ เฮ้ย ใครอะ กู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  เฮ้ย
นี่นักศึกษาหรือยายสปีดอะ
เดี๋ยวนะ ทุกคน แต่เห็นเหมือนกันหมดใช่ป่ะว่า เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
โนอาเห็นแล้วว่ะ เฮ้ยทุกคน โนอาเห็นแล้วนะเมื่อเมื่อเมื่อก่อนโนอาไม่ค่อยเห็นนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้โนอาเห็นแล้วนี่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  ดำปีเลยนี่
นี่นี่ในบ้านในบ้านในบ้าน เฮ้ยใครอะ
โนอาเห็นแล้วใช่อาร์ต
ใน เฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียงแล้ววะ
ไม่มีเสียงนะ มาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เออเออเออดูซิอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมผมมาอยู่ อะไรข้างหน้าอยู่ยาวผมยาวเหรอ จับจับอีกแล้วโนอากู
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
เป็นชุดนักศึกษาเออว่ะเต่าเออเออใช่ใช่ใช่คล้ายๆชุดนักศึกษาเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครอะ
เดินถอยหลังโหเก่งจัดเดินถอยหลัง
ใครเฮ้ย ผมเข้าแล้วไม่สนใจแล้ว
โนอาก็เก่งนะมาคนเดียว
ไหนวะ ใครอะครับ เฮ้ย
โอ้โหมึงมึงคำมันเริ่มเลยเมื่อกี้มึง
เป็ดอยู่นู่นฮะ
เอาแล้วผีตอกบ้านอีกแล้วนี่ Dark Ghost ปะเนี่ย คุณเดนิสมันเนี่ยผีตอกบ้านเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามาอีกแล้วชุดนักศึกษามาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เป็ดอยู่นี่นะ ใครอะ
มาแล้ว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 
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะ <laughs> ไปเหยียบ
เฮ้ย
เอ้าโนอาเหยียบเหรอหรือไง
เหมือนเขาเฮ้ย
เฮ้ยโนอาอยู่ห่างอยู่นะ
ทำไมวันนี้มันหลอนแปลกๆยังไงไม่รู้อะ เสียงเป็ดมันดังได้ไงวะ เนี่ยไอซอยเนี่ย รอบที่สามแล้วเว้ย มันจะมีรอบสี่ไหมวะ ดูก่อน กูหลอนมากเลยตอนนี้
ตกใจไปเหยียบใครเดินเหยียบเป็ด
เอาไงดีวะ ทุกคน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ถ้าใครถามว่าทำไมวันนี้พี่โนอาดูกลัวแปลกๆต้องบอกก่อนนะวันนี้ร่างกายไม่เต็มร้อยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ใครก็เล่นจังเลยเป็ดน่ะ รออยู่นู่นอยู่นะจ๊ะ
วิ่งวิ่งสวนเลยไหมกูกู ใครอะ มึงรอบสี่เลยนะกู กูวิ่งสวนเลยดีกว่า
เฮ้ยวิ่งสวนเว้ยโนอาร์จัดไป น้องพี่
วิ่งสวนเลย
วิ่งสวน
ถ้าเป็นคนก็ต้องเจอถ้าเป็นคนก็ต้องเจอ
วิ่งสวนหรือวิ่งหนีเอาให้ดี
เฮ้ย
หายไปเหรอ
เดี๋ยวนะ กูตั้งกล้องตรงนี้เลย อ่ะ ทุกคน
นู่นไปอยู่นู่นแล้วอุ้ย เจเอ
ออกมาฮะ Come on
นู่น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 เดินอยู่นู่น
รอรอรอมันเกิด เคยเล่น เรื่องอะไรวะ
โนอาไม่เห็นโนอาไม่เห็น มาตั้งกล้องไงตั้งกล้องอยู่ไงนู่นเห็นแล้วโนอาหันไปแล้วหันไปแล้วเอาแล้ว
เคยแบบ เล่นเกมป่ะ
อ้าว
เหมือน อาร์ วี อ่ะเดี๋ยวต้องเกิดที่เดิมถูกป่ะเกิดบ่อเออ feel เหมือนบ่อเอามามึงเกิดมึงจะได้โผล่มากูเลยมา มึงเกิดมา คุณผู้หญิง ผีนักศึกษามึงเกิดมา
โอ้ย ยืนรอเลยว่ะ ไปแล้วไปแล้ว
รอ
เห็นเป็นคนใส่สโลงคุณแหลม
เฮ้ย
นักศึกษาถูเอ้ยเนี่ย นักศึกษา ปีหนึ่งด้วยนะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยผมมองรถใต้หว่างขาผมเห็นผมมองรถใต้หว่างขาผมเห็นมีใครมีใครเห็นเหมือนผมอะเมื่อกี้ผมมองรถใต้หว่างขาเห็นเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงตรง มันไม่เกิดตรงนี้ เฮ้ย ทุกคนผมมองแล้วใต้หว่างขาผมเห็นเลย มีคนเห็นเหมือนกูไหม ไม่อยากเห็นคนเดียว
<laughs>
ผมเห็นผมเห็นแล้วมันไม่ได้เกิดตรงนี้มันไม่เกิดตรงนี้ มันไปเกิดในบ้าน มันไปเกิดในบ้าน เฮ้ยมีเสียงอีกแล้ว มีเสียงเฮ้ย ได้ยินเสียงยัง
อะไร อะไรสเปคพี่
ทุกคนมึงได้ยินเสียงเหมือนผมยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูข้างทางก่อน เห็นตั้งแต่แรกแล้วจริงเหรอ หรือผมไม่ได้สังเกตอะดิ เข้าไปต้องเข้าไป เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยผมได้ยินเสียง คุณได้ยินเสียงร้องป่ะ เออไม่อยากบอกเลยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ยินคนเดียวอ่าโนอาได้ยินเว้ยมีเพื่อนเลยเว้ย
คนได้ยินเสียงวะ
กูได้ยินคนเดียว หุ่นดีด้วยนะหุ่นดีแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่อยากบอกเหมือนกันกลัวเจอกลัวได้ยินคนเดียวโอ้ยนางรำเฮ้ยโนอาจริงจะดีเหรอวะ เฮ้ย ไอ้แล้วก็คิดว่าจะหยิบเอามาวางไว้ข้างๆ
นางรำก็นางรำเฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
ไปอยู่นู่นอีกแล้วเฮ้ยมันก็อยู่มันก็เร็วนะ ใช่ใช่วะ นะ
ใครอะ
มันเป็นเสียงร้อง อย่างเงี้ยวะเอ้ยเอ้ยเอาแล้วครับนี่ครับผมทุกคน ผมจะ stop pause ไว้ตรงนี้ ว่านี่คือผี ที่เป็นผี โอ้ย ชัดๆเลยช่วงนี้ครับสุดยอดชัดเจน ชัดเจนแจ่มแจ๋ว เฮ้ย สบายใจแล้ววันนี้ มาเร็วมาเร็วด้วยนะยืนอยู่ตรงนู้นมานี่แหละ
ทำไมวันนี้มันแปลกกว่าทุกครั้ง
มีเสียงร้องช่วยด้วยเหรอ
มัน กูจะบอกไงดีวะ
ใกล้แล้วมาใกล้แล้วเสียงมาใกล้กล้องแล้ว
ใครใส่หูฟังแล้วเปิดเสียงให้สุดแล้วมาลองฟังเป็นเพื่อนผมทีว่า มัน เชี่ยวันนี้บทจะหลอนก็หลอนหลายคนคิดว่าแบบทำไมผมไม่เหมือนเดิม
เสียงอยู่ใกล้ๆเลยวะ เสียงเหมือนแฟนโนอาเดี๋ยวก่อนเองไปเคยเห็นแฟนโนอาตอนร้องงี้ได้ไง อันนี้น้ำหอมเขาเร่งเสียงร้องให้มันดังขึ้นนะ เริ่มไกลออกไปแล้วเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงจนหลอนหูอะตอนแรกผมคิดว่าผมได้ยินคนเดียวเว้ยมันวนอยู่ในหูอะ บายบายไปแล้วนะครับ ฝันดีผีหลอก
ทุกคนนี่แหละครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนครับผมคงไม่ต้อง วี อาร์ ผีแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำหอมตัดมาแบบโป๊ะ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 ปะเลยนี่แหละครับคลิปพรีเมียมสำหรับการตัดของย่อมาจากหนึ่งชั่วโมงน้ำหอมตัดมาเหลือเพียงแค่ สิบสองถึงสิบสาม นาทีครับนี่ครับผีมันก็เลยออกดูมาออกบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเขาตัดช่วงนั้นมาเลยและนี่คือสถานที่ที่เป็นหมู่บ้านที่มีการเสียชีวิตของนักศึกษาแล้วเมื่อกี้เราก็เจอแต่นักศึกษาเป็นข่าวนี่นะครับสุดยอดครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบพระคุณคลิปจากโนอาด้วยนะครับผมสนุกมากโนอาเองเก่งมากเพราะว่าไปคนเดียวสุดยอดเลย ไปครับทุกคนนี่คือล่าท้าผีของรัสเซีย DARK GHOST Paranormal ครับ นี่คือคุณเดนิสที่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้ว เขาได้ขับรถมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ไกลแสนไกลจากเมืองครับ ซึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านแห่งนี้มีคำล่ำลือว่ามีเด็กหนึ่งมีเด็กอยู่หนึ่งคน ถูกชาวบ้าน จับโยนเข้าไป ในบ่อน้ำครับ ซึ่งเด็กคนนี้ถูกกล่าวหาว่าคือคนเล่นมนต์ดำและเป็นแม่มด เด็กคนนี้เลยเสียชีวิตในบ่อน้ำครับบ่อน้ำแห่งนั้นชาวบ้านก็เลย ปิดตายครับ ปิดตายจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวนี้มันเกิดมานานแล้วนะครับ แล้วมันเป็นตำนาน คุณเดนิสมาที่บ่อน้ำแห่งนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าความเฮี้ยนของเด็กคนนี้ยังคงอยู่หรือเปล่า โชว์นะครับ คุณเดนิส รัสเซียครับ
От колодца до этой деревни где-то метров
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ยาดม
триста. Там был заброшенный дом. Он вроде и сейчас там стоит, этот дом. Вот. Мне нужно сейчас будет найти этот колодец.
หยิบยาดมผิด
Найти этот колодец. И уже потом э, буду размещаться, буду собирать э, палатку, раскладывать палатку.
โอ้ จะ อยู่สิบสี่คืนเหรอ
И буду готовиться к ночи.
โอ้ต้องเดินเข้าไปงี้เหรอครับพี่ชาย เฮ้ย นี่เต็นท์เหรออ๋อนี่คือบ่อน้ำ
Вот
ที่ถูกปิดตายหรือเปล่า
камера. <laughs> Смешно, конечно, <laughs> выглядит. Большой штатив и такая маленькая камера. Так, здесь я ее поставлю. Как раз будет снимать колодец. Не знаю, что из этого получится.
เฮ้ย มันถูกต้นไม้
Ну что, в принципе, я сейчас побуду здесь немножко.
ขึ้นหมดแล้ว อ่ะ
Не знаю, насколько хватит батарейки. Я думаю, на всю ночь не хватит. Даже то, что она будет снимать только на движение. Я сейчас ее пока не включал. Она будет снимать, фотографировать только на движение. Поэтому я не поставил ее на
มันเป็นป่าที่ไม่ใครไม่มีใคร กล้าเข้ามา
беспрерывную съемку. Потому что батарейка бы села сразу через, через минут двадцать, наверное. Вот. Ну а так, я не знаю, сколько она тоже продержится. Я думаю, немного. Я буду приобретать, как я уже говорил, большую камеру а с ночным уже...
อืม เฮ้ยโอ้ ใจสั่นเลยกู
Вы это слышали? Если честно, я даже боюсь туда подходить.
เฮ้ย
Что это за дым какой-то? Или туман? Туман, наверное.
มีหมอกเขาบอกว่ามีหมอก
Пойдемте.
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Что за хрень? Офигеть.
ชาวบ้านมาทำอะไรอีกแล้วปะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ
Да ну нафиг.
มันเป็นหมู่บ้านที่มีแต่ความเชื่อแปลกๆอ่ะทุกคน แล้วนี่ไปเอาทำอะไรใครหมดเลย
Офигеть. Я не могу поверить своим глазам, реально. Пер- первый раз такое вижу.
Фига тут туманище.
มะเดื่อมีหมอก ต้นมะเดื่อหลงศพว่ะทุกคน ทำไมเขาไม่ฝังให้มันเรียบร้อยวะ
Пипец. Я не понимаю, это меня так хотят напугать?
มันยังดูใหม่อยู่นะ ผมคิดว่าน่าจะ
Ты реально меня, может, реально хотят так напугать местные жители?
ชาวบ้านเนี่ ยแหละ
Но только когда не успели это. У меня палатка не так далеко отсюда.
เต็นท์อยู่ไกลจากที่นี่ ดีแล้วอยู่ไกลๆเถอะ น่ากลัว อุ้ย อะไร
Бежал.
ข้างหลังด้วย ผมว่าเป็นหมู่บ้านลัทธิอ่ะ มีความเชื่ออะไรแปลกๆ อย่างที่ประวัติที่ผมเล่าไปตอนแรกอ่ะ
Нафиг.
ต้นมะเดื่อ
Не, пойду-ка я в палатку.
ไปแล้วไปเต็นท์ดีกว่า
Так, друзья, сейчас я иду туда. Свет буду по минимальному, чтобы видеть, куда идти, потому что здесь
ผมคิดว่า เป็นโลงศพที่ชาว บ้านมาทำพิธีอะไรแน่เลยและยังไม่เสร็จ
полная тьма. Все, я пошел. Какие-то шорохи были.
ไม่มีใครว่า คุณนะ
Здесь либо кто-то ходит из жителей этой деревни.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดูดูอุ้ยดูแสงที่ตาดิคุณโอ้ my god โอ้ผมลืมสโลว์ ว่ะ
Либо кто-то ходит
ผมไม่เห็นไงช็อตเนี้ย
из жителей этой деревни.
ไม่งั้นผมก็จะสโลว์แล้ว ตัวอะไรนั่งอยู่ที่โลงวะ
Мне до сих пор не отойти от этого шока. Это просто пипец.
เป็นผมผมก็วิ่ง
То, что я увидел. Сейчас я просмотрю еще видео. С палатки я <laughs> больше выходить точно не буду. Блин, это какой-то зверь, я не понимаю, что это вообще такое.
โอ้แค่นี้ก็หล่อแล้วนะ
Что это за такое за существо?
คุณสิตา
Я когда к нему подошел, он... Я услышал сначала вот этот визг, вот этот, я даже не знаю, как его объяснить, вот этот звук. И когда я уже на него посветил, он э, повернул голову на меня, я начал убегать, и он сзади за мной бежал.
สวัสดีครับคุณ จิรศักดิ์
Но недолго пробежал, я сразу забежал в палатку. Все, друзья, сходил за камерой, и вот сейчас просматриваю фотографии, есть три кадра. Не знаю, будет ли видно сейчас вам, но это я все вставлю в видео. Вот, э, с колодца вылетает тень.
นี่ครับคือบ่ออ่าทุกคน
Вот
นี่คือบ่อน้ำที่เด็กน้อยโดนโดนมาทิ้งไว้
уже здесь.
เห็นเป็นเงาเหรอ ภาพจับเงาได้
И оно уже здесь. И все. Три кадра.
สามเฟรม
Блин, вот. И после вот этого, походу, и начало все вот это происходить. Все эти шумы, которые были ночью. Ну, в общем, все, друзья, буду дожидаться ночи.
จะรอคืน นี้
Не буду
จะไปปลูกเอ่อจะไปปลูกแบตเตอรี่กล้อง
сажать аккумуляторы камер, потому что уже в пауэрбанке осталось немного. В общем, все. До этой. Решился все-таки я выйти,
ผมตัดสินใจออกมาจากข้างนอก
посмотреть с другой стороны. Обошел яблони.
อุ้ยตัวอะไรวะ
Эта сущность выпрыгнула из травы
คือรอบนี้คุณเดนิสเขาถ่ายไม่ค่อย
и побежала туда по кустам.
เขาถ่ายแบบไม่ได้เห็นตัวมากๆเหมือนเขากลัวว่ะ
Хорошо, что она не за мной бежала.
โหตอนนั้นเป็นผมผมก็วิ่งว่ะทุกคนผมไม่มัวถ่ายทุกคนเห็นชัดๆหรอก
Так, камеру я убирать не буду, заберу ее утром.
มันเป็นเหมือนหมาป่าเลยวะมนุษย์หมาป่าเวอร์ไปวะ
Здесь кто-нибудь есть из мира духов?
มีตัวอะไรออกมาจากพุ่มไม้ใช่ใช่ใช่
Что-то воет. Мне показалось.
แล้วมันเป็นเสียงไลแคนเออ
Иди к нам.
ไปหาเรา
Кто вы?
คุณคือใคร
Ок, хорошо.
เหมือนโอเค
Кто вы?
คุณคือใคร
Это вы забрали ту девушку?
คุณเอาผู้หญิงคนคุณเป็นผู้หญิงคนนั้นเป็นเด็กคนนั้นปะวะ
Вы утащили в колодец девушку?
คือผู้หญิงคุณอะไรวะ
У нас здесь мамы нет.
ตอนนี้เราไม่มีแม่ใช่ด้วยเด็กคนนี้เด็กคนที่ถูกชาวบ้านโยนลงไปในบ่อน้ำ
Не понял.
จากการแบบคร่าวๆนะ
Это вы утащили девушку в колодец?
เนี่ยผู้หญิงลงไปในบ่อน้ำ
Да.
ใช่
Зачем вы это сделали?
Она позвала нас.
ถูกตีเหรอ
Для чего она вас позвала? Зачем?
ไม่คุยด้วยแล้วไปแล้ว พลังเฮ้ย
Чтобы получить силу.
เพื่อรับพลัง
Она с нами.
Она с ними.
Мы ждем тебя.
Я не пойду к вам.
Зря.
Вы еще здесь? Кто вы?
เออก็รู้แล้วนี่ว่าถามคุณคือใคร
Ты нас разозлил.
Я не понял, но кто-то
ฉันไม่เข้าใจใช่ผมก็ไม่เข้าใจ
быстро пробежался, цепляя палатку. Вы еще здесь?
อุ้ยอุ้ยเหมือนเสียงคน
Последняя их фраза была: «Ты нас разозлил». О, снова этот вой.
อุ้ยเสียงยังหลอนเลยบ้า ตัวอะไรกันแน่วะ ทุกคน
Вы еще здесь? Сейчас я вам покажу фотографии, несколько штук. То, что было ночью возле палатки.
ฉันได้รูปถ่ายอะไรวะ
Вот, вот это существо.
เฮ้ย ตัวอะไรอะเขาได้รูปถ่าย
Которое бегало возле палатки.
ได้เห็นตัวสักทีทุกคนนี่คือตัวที่เราเจออสูรกายมีเขาเว้ยทุกคนมีเขาตรงนี้นี่ ตัวผอมเชียดูแขนเป็นเหมือนแบบน่ากลัวจังวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะเป็นพวกปีศาจอะไรนะ
И когда уже я вышел
นี่นี่นี่มาอยู่นี่เนี่ย เข้าเต็นท์ไม่ได้หรอ
ночью, она выпрыгнула из кустов. Но это хорошо, что она побежала не за мной.
Это, конечно, хорошо. Потому что она, она побежала по кустам.
ผีลูกกวางเหรอ นี่แหละครับทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นในสถานที่แห่งนี้กันแน่ครับ ทุกคนนี่ครับนี่ นี่คือสิ่งที่โจมตีคุณเดนิสมาตลอด ทั้งคลิปที่เราไม่เห็นว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ จนกระทั่งคุณเดนิสจับได้จนได้ครับ เป็นกล้องที่ดูเป็นอินฟราเรดแต่ตอนกลางคืนครับ จับอีตัวนี้ได้ โอ้โหเฮ้ย ดีว่ะวันนี้ทุกคน และนี่คือล่าท้าผีรัสเซีย Dark Ghost Paranormal ทุกคนไปสามารถดูคลิปเต็มๆของแกได้เลย แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อคลิปชื่ออะไรนะ มันเป็นภาษารัสเซีย ลองไปหาดู หรือว่าก็รอดูจากผมนี่แหละครับ สุดยอดสนุกมาก เอาไปเลยฮัลโหล จบแล้วครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่ หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆ อย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับ เป็นวันจันทร์ อังคาร พฤหัส สองทุ่มครึ่งนะครับทุกคน ถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับ เข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับ ตอนสองทุ่มครึ่งนะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลัง ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ